เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม The Cook ทำอาหารตามใจลูกค้านั่นเองนะครับแม่สำหรับตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีลูกค้านะครับกำลังรอคอยสลัดของเราอยู่เพราะฉะนั้นนะครับเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่าวิธีการทำสลัดโอ้โหเป็นเกมที่ภาพสวยงามดีจริงๆเอาละครับต้องใช้กี่อันเอ่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยกดค้างนะครับเพื่อเป็นการหั่นแก๊ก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 โอ้โหเฮ้ยตัดแบบนี้ได้ <laughs> มาเราจะต้องตัดออกมาให้ได้สวยงามนะครับผมนี่โจ๊ะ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 เรียบร้อยออกมาเป็นสลัดที่สวยงามหรือเปล่าจากนั้นนะครับให้ทำการนี่คืออะไรเอ่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันมาลองเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ เป็นของหวานกันล่ะ <laughs> โอเคนะครับเสร็จสิ้นไปเลยแล้วกันดูสิเฮ้ยโอ้โหกินหรือว่าโปะหน้าวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยฉันชอบมากเลยเอาไปเลย50เหรียญเรตติ้งนะครับค่อนข้างพอใจพอสมควรโอ้โหกำลังจะปลดล็อกอะไรเอ่ยคนที่2อยากได้สลัดเหมือนกันงั้นล่ะจัดให้ครับผมมาคราวนี้นะครับเราจะเลือกผัก นี่มะเขือเทศแล้วก็ผักอีกอันแครอทอีกนิดหน่อยมาผักนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ไปเลยยาบพลังปลาคั่วเจ้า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 นี่โคตรเซียนครับผมมะเขือเทศต้องหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงเอาละครับผมเทลงไปเลยปรื๊ด น่ากินกันเลยนะครับตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่ามีการดูโฆษณาเพื่อใส่วัตถุดิบพิเศษนะครับอันนี้น่าจะเป็นเกลือมาใส่เกลือนิดนึงโอ้ยเกลือเป็นเม็ดแบบนี้เลยล่ะนึกว่าอาหารปลาและนี่ก็คือ เฮ้ยช็อกโกแลตงั้นล่ะส่วนอันนี้นะครับน่าจะเป็นพวกเครื่องเทศขอทำการลองดูโฆษณานะครับดูซิว่าจะเป็นเครื่องปรุงแบบไหนเอ่ยเอาละตอนนี้ก็โอ้โหเป็นปลาครับผมน่าจะเป็นปลาแอนโชวีอะไรก็ไม่รู้นะครับเสร็จสิ้นครับผมงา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 ม ค่อนข้างจะพอใจเอาไปเลยเรตติ้งที่ดีปรื๊ด 60% เฮ้ยใกล้จะปลดล็อกกระทะแล้วครับผมคนนี้ล่ะโอ้โหแต่งตัวเหมือนพนักงานส่งอาหารเฮ้ยไม่ใช่สิรู้สึกว่าเขาจะมาขายวัตถุดิบนะครับตอนนี้นี่เรามีเงินอยู่105เหรียญขอทำการซื้อสตรอเบอรี่ไปก่อน แล้วก็ดูโฆษณานิดนึงนะครับเพื่อรับเงิน200ครับผมเอาละตอนนี้ก็ซื้อส้มไปเลย ขอบคุณมากแล้วก็ดูโฆษณาอีกทีนะครับเพื่อรับมะเขือม่วง เรียบร้อยมาคนต่อไปอยากจะได้สลัดกันอีกแล้วดูสิวัตถุดิบที่มีมา เราจะเอามะเขือม่วงเดี๋ยวผมสตรอเบอรี่แล้วก็โอ้ยสลัดประเภทไหนวะเนี่ย เน้นมะเขือหน่อยอย่าโจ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 นี่ใส่เปลือกส้มเข้าไปด้วยรับรองว่าขมแน่นอนนะมะเขือม่วงสับให้ละเอียดจับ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  เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย น่ากินตรงไหนวะเนี่ย เอาละตอนนี้ก็ใส่นี่ไปเลย โอ้โห น่าจะเป็นเมล็ดทานตะวัน โอ้โห ใส่พริก <laughs> พริกเหลืองพริกแดง นะแล้วก็นี่เลย โอ้โห เครื่องเทศครับผม ไปเสิร์ฟเลยละกัน ดูสิ ยับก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 ับโอ้โห รสชาติแย่มาก มะเขือเทศบวกกับส้มได้ไงวะเนี่ย ฉันไม่ชอบมันเลยนะ ก็จริงนะ เราจะทำแบบว่ามั่วๆไม่ได้แล้วครับ ชื่นชอบเกมนี้ไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมไปให้คะแนนกันนะ 5 ดาวก็ได้ ไปคุณลูกค้าคนนี้ก็ออกไปซะ เฮ้ย ปลดล็อกการทำอาหารแบบใหม่ เอ้ย มาแล้ว โอ้โห กระทะครับผม รับไปเลย สุดยอด โอ้อยากจะได้ เฮ้ย สตูนะครับ เฮ้ย ไม่มีปัญหา โอ้โห วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่กับมะเขือนะครับ นี่ครับผม โอ้โห แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยสตรอเบอรี่นิดหนึ่ง เอาละตอนนี้นะครับ การจะทำสตูนี่ควรจะหั่นเนื้อให้เป็นชิ้นๆ เพื่อเวลาที่เราไปเคี่ยวหรือว่าไปผัดนี่จะได้สุกง่ายๆ ประสบการณ์การทำอาหารที่สุดยอดนะครับผม จับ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  โอ้โหโอ้โหเฮ้ยค่อนข้างจะแบบว่าหั่นนี่แทบไม่เป็นชิ้นๆ หั่นน่าเกลียดจริงๆปั๊บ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 เร็วเข้าเร็วเข้า จับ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 เร็วๆสิเมื่อไหร่จะละเอียดวะเนี่ย เอาละเททุกส่วนลงไปผัดนะครับผม สุดยอดค่อนข้างจะกระตุกนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่มีโฆษณาโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปปิดเน็ตสักหน่อย เอาละจังหวะนี้ กดค้างอึ๊บเฮ้ย ไม่เกิน เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยหยุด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 โอ้โห ไม่ไปหรือเปล่าวะเนี่ย เทลงไปแล้วครับผม เอาละสำหรับตอนนี้ก็เหยาะเกลือนิดหนึ่ง เพิ่มความเค็มนะครับ แล้วก็อันนี้นี่ เพิ่มสีสัน อันนี้ด้วยปั๊บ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  ไปเลยเพื่อน พร้อมเสิร์ฟสตูสูตรพิเศษ <laughs> เฮ้ย โอ้โห เนื้อสัตว์กับสตรอเบอรี่ไม่เข้ากันอีกแล้ว โอเคนะครับ เราจะไม่ทำอีกแล้วนะครับแบบนี้ 100%ปลดล็อก จานใหม่ครับผมปึ๊บรับไปแล้วเรียบร้อยไปเน็กนะครับ ดูสิครับผม ลูกค้าก็พึงพอใจประมาณนี้ เอาละโอ้โห อยากจะได้สลัดกันอีกแล้ว ไม่เอาผักนะครับ เฮ้ย จะกินสลัดแต่ว่าไม่เอาผักแบบนี้ มา เราก็จะใส่แบบนี้นะครับผม โอเค ผ่านเข้าไป สลัดแครอทกับ มะเขือเทศ จับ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 จะจัดให้แบบว่าอุ้ยสวยงามกันไปเลยปึ๊บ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 ละเอียดละเอียดหน่อยนะ เรียบร้อยโอ้โหจานใหม่โคตรจะสวยเอาละส่วนผสมทุกอย่างก็พร้อมแล้วครับผมมาหยอดเมล็ดเพิ่มความมัน นี่เพิ่มความขมนิดหนึ่งแล้วก็นี่เลยครับเพิ่มสีสันพร้อมเสิร์ฟกินเข้าไปเลยโบ๊ะหน้าโอ้โห เฮ้อ happy จริงๆสุดยอดแม่ได้รับเงินโคตรเยอะเอาละเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะปลดล็อกสิ่งต่างๆโอ้โห มีปลาด้วยแล้วก็เห็ดกับแก้วมังกรเฮ้ยน่าสนใจนะครับเอาละตอนนี้ก็รับปลามาแล้วเรียบร้อยมาเพิ่มเงินกันหน่อยได้ไหมเนี่ยกดสิเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราขอซื้อเป็นเห็ดกันก่อนนะครับ นี่แหละวัตถุดิบที่จำเป็นเอาละตอนนี้ก็มีตัง500นะครับซื้อแก้วมังกรไปเลยเรียบร้อยครับผมแม่ซื้อกันหมด อยากจะได้สตูนะครับคราวนี้นะครับผมสตูของเราก็เอาปลานะครับมีเห็ดด้วยเป็นสตูที่ใช้ปลานี่มะเขือม่วงมาใช้เห็ดนิดหนึ่งมะเขือเพิ่มนะครับ สุดยอดเอาละหั่นกันเลยโอ้ย เฮ้ยหั่นปลาได้น่ากลัวเหลือเกินปับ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  สุดยอดสุดยอดนี่ปลานี่แบบว่าลูกกระตานะครับ ยังน่ากลัวอยู่เลยปึ๊บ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 นี่สับให้ละเอียดจะได้หายน่ากลัว เรียบร้อยเทลงไป เมื่อกี้นะครับมันกระตุกเกินไปเฮ้ยเทให้หมดเทหมดเฮ้ยลงไปสิอุ้ยต้องมากวาดให้เรียบ เอาละปึ๊บ เดี๋ยวผม เราต้องกะความสุกให้พอดีนะครับ ออซัม คราวนี้นี่รสชาติแบบว่าจัดจ้านแน่นอนมาใส่เกลือครับผม ปั๊บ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 เพิ่มความเค็มเพิ่มความหอม แล้วก็เพิ่มความมันนิดหนึ่งไปเลยเพื่อนเมนูนี้ภูมิใจนำเสนอเอ้ยปลากับเห็ดไม่เข้ากันเฉยอะไรวะเนี่ยงั้นแหละรสชาติโอ้ยไอคนนี้เอาละเฮ้ยมีคนมาขายของด้านขวาโอ้โหได้เป็นเงินส่วนอันอื่นถ้าอยากจะได้นี่ต้องดูโฆษณานะครับไม่เอาแล้วไป อยากจะได้สตูโอเค รู้และปลานี่ใช้คู่กับเห็ดไม่ได้นะครับไม่เอาแครอทงั้นเราเอาเป็นเนื้อกับเห็ดเพิ่มแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมเอาเท่านี้มาสับนะครับปั๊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 บโอเค เป็นอาหารที่ทำง่ายๆสบายๆเอาละปึ๊บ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 แต่มันจะยากตอนสับนี่แหละเฮ้ยยากจริงๆเดี๋ยวผมสับให้เป็นชิ้นๆตรงไหนอีกตรงไหนเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยมาถึงเวลาการผัดกันอีกแล้วปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ปัดให้ร่วงปึ๊ดเอ้ยไฟแรงไฟแรงไฟแรงใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะ ใจเย็นนะจ๊ะฮึบ สุดยอดสีสันสวยงาม ลงไปเลยโอ้โหน่ากินเอาละคราวนี้เพิ่มพริกสักหน่อยแล้วก็พริกไทย โอ้โหเม็ดโคตรใหญ่ไม่มีการบดใดๆทั้งสิ้น ใส่เกลือพร้อมเสิร์ฟครับผม สตูรสเผ็ดโอ้โหถูกใจเหลือเกินเอาไปเลย80ไม่เคยเจอการทำอาหารที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้มาก่อนหรือ 90% เอาละหมดวัน ไปกันต่อนะครับอยากจะได้สลัดโอ้โหไม่เอาเห็ดไม่เอามะเขือม่วงมาจัดสลัดนี่แหละครับสลัดผลไม้เดี๋ยวผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมะเขือไม่เอาผักนะครับคราวนี้นี่มีแต่อะไรหวานๆปึ๊บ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  น่ากินหรือเปล่าเอ่ยดูสิครับผมปั๊บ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 เอ้ยไอตรงกลางนี่ก็ละเอียดสักทีสินั่นแหละเทลงไปปรึ๊บปรุงรสด้วยนี่นะครับผม อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ช็อกโกแลต เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ โอ้โห เป็นลูกๆเชอร์รี่นะครับเสิร์ฟเลยเพื่อนผลไม้รัวๆ ส้มกับมะเขือนี่ไม่ค่อยจะดีแต่อย่างอื่นก็น่าพอใจนะครับฉันชอบนะแบบนี้เอาละ 100% จานใหม่ครับผมไม่เอาหรอกเสียเวลา ใกล้จะปลดล็อกเมนูใหม่แล้วครับผมโอ้โห อะไรวะเนี่ย celery นะครับเอ๊ะใช่พี่เอ่ยหรือว่าต้นหอมไม่รู้เหมือนกันแล้วก็แตงกวานะครับผมสำหรับสับปะรดนี่ไว้ก่อนละกันมาเลยเพื่อนอยากจะได้สตูโอ้โหสตูผักจัดไปเลยปึ๊บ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  มานี่ครับผมต้นหอมสับไปเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บยา ปั๊บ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  โอ้โห สับได้แบบว่าสวยงามสะใจจริงๆเอาละแตงกวานะครับผมเอาให้ละเอียด กรอบแน่นอนคราวนี้เอา ลงไปผัดให้เรียบร้อยลงไปเร็วๆนั่นแหละแล้วก็เริ่มการผัดกันเลยฟึบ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 นี่เลี้ยงไว้ให้ระดับนี้สุดยอดโอ้ไฟแรงไฟแรง awesome คราวนี้นะครับแหมเป็นเมนูที่ไม่มีเนื้อเลยครับผม เอาละแต่งสีสัน ให้มันเผ็ดสักหน่อยเพิ่มความหอมแค่นิดเดียวพอเสิร์ฟไปเลยเพื่อนถูกใจไหมเอ่ยงับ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 โอ้โหถูกใจทั้งหมดโอ้โห95ยอดเยี่ยมครับผมเอาละขาดอีกแค่คนเดียวโอ้โหอะไรอีกแล้วเนี่ย ได้เงินขอบใจแล้วกันไปได้แล้วอยากจะได้สลัดไม่เอาแตงกวานะครับ เอาแครอทผสมกับมะเขือแล้วก็มะเขือม่วงเนี่ยผมต้นหอมอะไรก็ว่ากันไปยา ปึ๊บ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 นี่การสับที่สุดยอดเอาให้ละเอียด เร็วๆหน่อย แม่ลูกค้ารออยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย เฮ้ยลอยอะไรขนาดนี้โอ้โหคราวนี้นี่เป็นการทำอาหารที่รุนแรงเหลือเกิน มาปึ๊บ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  นี่ใส่ของหวานพริกไทยด้วยเหรอเฮ้ยจะดีหรือเปล่านะมั่วๆเหลือเกินงับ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 โอ้ยยังจะชอบอีกนะ55เหรียญเอาละคราวนี้ปลดล็อกอุปกรณ์ใหม่ครับผม ออกมาเป็นโอ้โหเครื่องทำวัฟเฟิลอยากจะได้โอ้โหเครื่องใหม่มาปุ๊บอยากจะกินเลยนะเฮ้ยวัฟเฟิลแมวเหมียวนะครับผมปรื ด เอาให้เต็มนะครับ ปึ๊บ อุ้ยเป็นเกมที่น่ารักจริงๆปะโปะไปเลยฮึบเอายังไง โอ้โห สุกเร็วเหลือเกินมาโรยหน้านะครับผมด้วยความสวยงาม นี่ลูกกวาด ผลไม้นิดหน่อยเสิร์ฟไปเลยนั่นแหละเพื่อนโป๊ะโป๊ะโป๊ะ สุดยอดเป็นของหวานที่ยอดเยี่ยมนะครับเฮ้ยเหนื่อยจริงๆนะครับเกมนี้เอาละโอ้โหคราวนี้ได้400กว่าอยากจะกินสตูกันอีกแล้ว มาเอาปลาไปวางก่อนไม่เอามะเขือม่วงเราก็เอาเห็ดแล้วก็เอาผักนะครับปึ๊บปึ๊บเอาเห็ดเยอะๆเอาผักนิดหน่อยนี่ยอดเยี่ยมยาบเฮ้ยโอ้โหปลานี่หัวขาดครับผมจุ๊บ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  สุดยอด <laughs> สับด้วยความละเอียดแล้วคราวนี้นี่ลูกค้าจะชอบหรือเปล่านะเมนูของเรามาเดี๋ยวต้องมาดูกันโอ้โหเฮ้ยหั่นปลาทั้งตัวก้างเกิ้งนี่ไม่เอาออกนะติดคอตายแน่นอนฮึบปัดลงไปนั่นแหละ เสียเวลาเร็วเข้ามาเริ่มการผัดปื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 ด มาใจเย็นใจเย็นใจ Amazing โอ้โหสีสันของปลานี่ค่อนข้างจะน่ากินนะครับดับความคาวด้วยเกลือนิดหนึ่งอ่ะพริกไทยด้วยเพิ่มความหอมพริกอีก คราวนี้นี่เผ็ดกระจุยเอาไปเลยมายับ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 โอ้โหสุดยอด Amazing ชอบทั้งหมด ดูสิครับผมก็มีการปลดล็อกน่าจะเป็นเครื่องปั่นนะครับคราวหน้าโอเคนะครับผมก็เป็นเกมที่เรียกได้ว่าภาพสวยงามนะครับรูปแบบการเล่นนี่สนุกสนานมากๆครับผมใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยมาซื้อกระเทียมกันหน่อย และนี่ก็ชีสหรือเปล่าไม่แน่ใจช่างมันก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเองในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บๆ